สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการทริปเดียวเที่ยวผ่านจอ
ทริปเดียวเที่ยวผ่านจอ
นะคะนี่เลยอย่างที่เราบอกกันไปนะว่าที่บางปะอินมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าเที่ยวนะคะมีที่แบบว่าชิลๆฟินๆอีกเยอะเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาต่อกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะก็อยู่กับตวงสาวิกาการจนมาศค่ะหรือว่าต่อตวงค่ะ และก็นี่เลย
ต่อไปค่ะ
และอีกหนึ่งหนุ่มหล่อของเราค่ะ
ต่อตะวันนะครับ
นะมาครบสามตอนแล้วโอเค เรียบร้อยดีมากนะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะที่แรกที่เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ได้ไปเที่ยวกันก็คือวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารนั่นเองค่ะ
ค่ะ อื ม
ไปพักดื่มน้ำสบายๆที่ร้านน้ำท่าคาเฟ่นะครับ
โอ้นี่อืม
ค่ะแล้วปิดท้ายด้วยค่ะกับทริปนี้นะคะไปไหว้พระขอพรที่วัดชุมพลนิกายารามค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โหนี่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเท่าที่ฟังแล้วนะคะมีทั้งแบบว่าอิ่มใจ
ไหว้พระค่ะ ใช
อิ่มท้องนะอิ่มบุญแบบครบเลยนะคะอ่ะต้องติดตามกันค่ะ
่ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะพี่ตวง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเมื่อกี้พี่ตวงบอกว่าจะพาไปไหว้ไหว้พระ
ค่ะ อือหือ
อ่าแล้วแบบพี่ตวงเห็นแบบวัดตรงเนี้ยอยู่ที่
อ๋อวัดนิเวศใช่ไหมคะ
วัดนิเวศใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
คือเป็นเกาะเราจะไปยังไงอะคะ
อืม โอ้ยง่ายมากค่ะถามมาขนาดนี้ค่ะตะวันคะพาพี่ต่ายไปเลยว่ายน้ำข้ามกันไปเลยค่ะ
ไปยังไงคะ เอาไป
ว่ายน้ำ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
เอาดูใจสิทำไมใจง่ายขนาดนี้อ่ะไม่เป็นไรถ้าน้องสองคนนะอยากว่ายน้ำเชิญเลยแต่ว่าแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวพี่ตวงนะคะจะนั่งกระเช้าสวยๆแบบไปเองนะคะ
<chuckles> ค่ะ ไม่ไม่ไม่สิคะไม่สิคะ <chuckles> อ่ะ อ๋อ
เป็นทางเดียวใช่ไหมครับ
โอเค
ถูกต้องเพราะว่าเป็นวัดที่อยู่กลางน้ำนะคะมีสองทางอย่างที่บอกว่าย
อ๋อค่ะ
อ๋อ
น้ำไปหรือนั่งกระเช้าไป
ว่ายน้ำแล้วก็
ตะวันเลือก
อันนี้
กระเช้า
ให้ตะวันเลือก
อันนี้น่าน่าจะเลือกว่ายน้ำแล้วล่ะดูอาการแล้ว
<chuckles> ตะวันเลือกค่ะ
อ่ะแต่ว่านะคะการนั่งกระเช้านะคะถึงถึงเราเห็นว่าเป็นระยะไม่ไกลนะคะแต่ว่าจริงๆก็มีข้อควรระวังนะข้อควรปฏิบัติจะได้ปลอดภัยกันค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรื่องแบบนี้เราไปคุยกับแบบว่าผู้รู้จริงผู้เชี่ยวชาญจริงดีกว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ โอเค ดีค่ะ ค่ะ ดีเลย
ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวไปพบกับพี่ยูกันค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ยูค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
พี่ยูค่ะ โอ้โหน้องต่ายคะความหล่อของน้องตะวันและพี่ยูนี่กินกันไม่ลงเลยอะ
ะ นั่นสิคะพี่ตวงเลือกใครดีคะ
เออ ไม่เลือกเลยอย่าคิดอะไรเลยแบบมาอย่าเลยนะคะแต่พี่ยูค่ะวันนี้นะคะทีมของเราเป็นต่อเต่าหมดเลยน้องตะวันน้องต่วงน้องต่ายถ้าพี่ยูอยากจะอยู่แก๊งเดียวกับเรานะคะต้องเปลี่ยนเป็น
ไม่เลือกก็ <laughs> อย่าเอา <laughs> ไม่ดีกว่านะคะ ใช หยุด ถูก ต้องเปลี่ยนละ
พี่ตู่
เย้
เซ
โอเคครับผม
เก่งมาก
มาก
พี่ตูของเรา
นะคะอยู่
ส
<laughs>
เป็น
วัสดี
พี่ตู
นะคะ
ครับ
ของเรา
สวัสดีค่ะพี่ตู่ไอ้ยพอ
พี่ตู่ครับ
อ่ะมาสาระกันดีกว่าเมื่อสักครู่คือได้ได้พูดไปแล้วนะคะว่าในเรื่องของถ้าเราอยากจะไปเยี่ยมชมนะคะที่วัดนิเวศเราต้องนั่ง
อ่ะกลับมาค่ะ อ่าใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
กระเช้าใช่ไหมคะพี่ยูค่ะ
ใช่ครับ
เรามีข้อควรปฏิบัติอย่างไรบ้างคะ
อืม
ครับเนื่องจากวัดนิเวศเป็นเกาะใช่ไหมครับเราต้องนั่งกระเช้าไปก่อนอื่นก็คือต้องขึ้นตามทางขึ้นที่กำหนดไว้เพื่อไม่ให้เกิดการเดินสวนทางนะ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
อืมอ๋อ
ครับ
อืม
ก็ตอนที่ขึ้นเข้าไปเนี่ยก็ ให้นั่งเรียบร้อย แต่ตรงระหว่างทางขึ้นนะครับ
ค่ะ
มันจะมีไม้กั้น
อืม
ค่ะ
อืมโอเค
ให้ปิดไม้กั้นเสมอ
อ่าอืมอันนี้
อันนี้
เมื่อจะออก
ฟังฟังฟังดีๆ
สำคัญม
ใช่ครับ
สำคัญมากใช่ค่ะ
ากๆนะคะเพราะถ้าไม่ปิดจะเป็นยังไงคะพี่ยู
ครับผม เพราะมันมีโอกาสที่จะหลุดร่วงไปแบบ
อือหื อ
อืม
หลุดไปจากตัวกระเช้าได้ครับมีโอกาส
เออ เนาะคือนี่ไง
อืม
กระเช้าหลุด
นี่ไง แบบนี้
ตะวันอยากว่ายน้ำ
อา
ไม่คือแบบเนี้ยอารมณ์แบบอยากเซลฟี่ไงเนาะบาง่ทีเรา
ไง ใช
แบบ
เที่ยวเอ้ยอยากเซลฟี่แบบบางทีอ้าว
ยืนปุ๊บ
หล่นไม่รู้ตัวใช
หล่นลงไป
ครับใช่ครั่
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่อันตรายมาก
บก็
อันตรายเออ
อันตรายมาก
แสดงว่าเรื่องที่จำนวนสิบคนนี้สำคัญมากๆเลย
ค่ะ
ใช่
อ่า
ห้าม
มันเป็น
ใช่
เกิน
ใช่
แบบ
ใช่ครับ
น้ำหนักด้วย
เพราะถ้าเกินมันก็อ่า
อืม
กระเช้ามันหนัก อาจจะมีปัญหาบางอย่างได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อื
ผม
อืม
มใช
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรานะคะไปกันเลยดีกว่าค่ะที่วัดนิเวศนะคะทางด้านนี้เลย
่ ใช่ค่ะ
อาจจะต้องขอบคุณพี่ยูมากนะคะ
ขอบคุณค่
พี่ตู
ขอบคุณ
ะ
มากๆเลย
พี่ตู
พี่ตู่
นะครับ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะไปเลยค่ะด้านนี้เลย
ไปค่ะ ไปเลยค่ะ
ทางนี้นะครับ
ไปค่ะ
เชิญเลยครับผม
ถึงแล้วนะคะนี่ตอนนี้นะคะนี่เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เราก็ข้ามฟากมาแล้วนะคะกับกระเช้าตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดนิเวศแล้วซึ่งเป็นวัดที่เราบอกกันว่าอยู่เกาะกลางแม่น้ำ
ถึงแล้ ว ใช่แล้วค่ะ เกาะกลางน้ำ
กลาง
นั่นเอง
ใช่ค่
แม่น้ำเจ้าพระยา
นะคะ
ะ
ค่ะแต่มาถึงวัดแล้วแน่นอนเราก็ต้องไปที่อุโบสถกันก่อน
ถูกต้องค่ะ
นะคะงั้นไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ครับผมตอนนี้ทั้งสองสาวได้ส่งผมมาเป็นตัวแทนในการสอบถามเณรทั้งความเป็นมาและประวัติของวัดแห่งนี้นะครับถ้ายังไงขอนมัสการเณรทั้งสี่รูปด้วยนะครับครับผมถ้ายังไงผมขอสอบถามว่าอ่าวัดแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับผม
แล้วก็วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารนะครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารครับสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าครับเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ครับแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ ก็
อ๋อ
อ่าวัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะครับ
ครับผม
อ่ากลางแม่น้ำเจ้าพระยาครับโดยฝั่งฝั่งขวามือ ตรงข้ามจะเป็นพระราชวังบางปะอิน
ครับผม
ข้างหน้าก็คือคลองเรียกว่าคลองเจ้าพระยาส่วนฝั่งด้านทิศตะวันตก จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาล้อมรอบเกาะกลางนี่นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นราชวังบางปะอินนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม แล้วอ่าผมมีความสงสัยว่า อ่า สถาปัตยกรรมที่วัดแห่งนี้ผมรู้สึกว่าไม่คุ้นตาเลยครับผม คือที่นี่เป็นสถาปัตยกรรมแบบไหนครับผม
อ๋ออ่าวัดนิเวศธรรมประวัติเนี่ยนะครับเป็นสร้างขึ้นใน อ่าสถาปัตยกรรมแบบศิลปะแบบโกธิกครับ แบบทางยุโรปอะครับก็
อ๋อ
เหมือนกับว่าเอา อ่าสองศาสนามารวมกัน
อ๋อศาสนา
ครับ
อะไรกับศาสนาอะไรครับผม
อ่าในรูปแบบของพระอุโบสถจะเป็นรูปแบบของศาสนาคริสต์แต่พอแต่พอเข้าไปข้างใน
ครับศาสนาคริสต์
จะเป็นรูปแบบของศาสนาพุทธคือแท่นที่วาง
อ๋อ
อ่าไม้กางเขนหรือพระเยซูจะเปลี่ยนเป็นวางพระพุทธรูป อย่างนี้ครับ
อ๋อ ผมถึงว่าตอนที่ผมกำลังอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผม ตอนนั้นผมได้มองมาปุ๊บโอ้โฮเหมือนเป็นสถาปัตยกรรมเหมือนแบบฝั่งแบบเหมือนแบบฝั่งตะวันตกอย่างเงี้ยครับผมซึ่งแบบผมไม่คุ้นตาเพิ่งมาทราบวันนี้เลยครับผม
ครับ อืม
คุณผู้ชมครับวันนี้เราได้มาชมอุโบสถสวยๆและได้ทราบประวัติความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้นะครับยังไงวันนี้ผมขอนมัสการเณรทั้งสี่รูปด้วยนะครับ
ค่ะนี่ โอ้โหนะคะนี่ต้องบอกก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ขนาดเป็นวัดแรกนะคะที่เราได้มาเยี่ยมเยือนมาเที่ยวกันนะคะที่บางปะอินแห่งนี้นะคะยังรู้สึกสงบสวยงามแล้วก็ประทับใจมากเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ สวยมากขนาดเป็นวัดแรกนะคะพี่ตวงและอีกหนึ่งวัดที่เรากำลังจะไปกันนะคะกับวัดชุมพลนิกายารามราชวรวิหารนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
สวยไม่แพ้กันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะคะ
อืม ได้ค่ะ และตอนนี้นะคะเราสามคนค่ะก็มาอยู่ที่อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือประภาคารเกาะบ้านเลนค่ะ นี่นะคะ
พี่ตวงคะแล้วประภาคารนี้มีไว้ทำไมอะคะ
ค่ะ อ๋อจริงๆแล้วนะคะสำหรับประภาคารเกาะบ้านเลนค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็มีความสำคัญค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยคือสมัยก่อนนะคะเขาเป็นคือเขาเป็นจริงๆเขาเป็นเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วสมัยก่อนค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
เวลาถ้าใครเดินเรือในช่วงเวลากลางคืน
ค่ะ
อาจจะแบบว่าเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
สัญจรไปมาเขาก็เลยมีการสร้างประภาคารนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อให้แสงสว่างสำหรับคนที่เดินเรือเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ
อ่า เรียกได้ว่าแบบไม่ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเนาะจะได้แบบสัญจรกันง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่แล้วค่ะอืม ค่ะ
แสดงว่าทุกคนที่มาบ้านเลนนี้เขามาถ่ายรูปกันใช่ไหมครับ
อ่ะถูกต้องแล้วค่ะน้องตะวันค่ะ ดังนั้นนะคะ เราสามคนจะพลาดได้อย่างไรนะคะไปเก็บภาพสวยๆกันดีกว่าค่ะ
ไม่รอช้า ใช่ค่ะ ไปค่ะ
มาค่ะ เป็นอะไรกันคะน้องตะวันน้องต่าย
ร้อนมากค่ะพี่ตวงแบบร้อน
ร้อนมากเลยครับ
ร้อน
แบบ
ร้อนนี่หมายถึงว่าอากาศมันร้อนหรือว่า มันร้อนรุ่มเพราะเมื่อกี้เราเราไปวัดกันคะ
เออน่าน่าจะเป็นเพราะไปวัดเนาะตะวันใช่ปะ
คะ อันนี้ อันนี้น้องอันนี้น้องต่ายคนเดียวอย่าอย่าเอาน้องไปยุ่งด้วยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ขอขอเพื่อนด้วย
อย่าเอาน้องไปยุ่ง
อากาศมันร้อนค่ะพี่ตวงวันนี้แบบเออค่อนข้างร้อนเลยอ่ะอืม
เออถ้างั้นยังไงยังไงดียังไงดีถ้ามันร้อนขนาดนี้เรายังไงดีคะแบบ เอ้ย
ต้องหาอะไรเย็นๆดื่มแก้
เออ
เออตะวันมีอะไรอ่ะ
กระหาย
เออ ยังไงดีคะนี่
อืม
ก็แม่น้ำนี่เลยครับผม
เรา อ๋อหมายถึงว่าให้พี่ต่ายไปดื่มน้ำในแม่น้ำนะคะ
เออหรือหรือยังไงหรือให้ไปว่ายน้ำหรือยังไง
หรือ หรือผลักพี่ต่ายลงไป
เออ เฮ้ย
ไม่ใช่ มานี่ค่ะ นี่เลยอยู่กับน้ำทะคาเฟ่คอฟฟี่เฮาส์นะคะนี่นะคะ
อ่า เย
เครื่องดื่มเย็นๆอาหารอร่อยๆริมแม่น้ำบรรยากาศดี
้
ไปกันเลยค่ะไปะจะได้หายร้อนรุ่มไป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 
บรรยากาศดีมาก ไปค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มานั่งกันอยู่ที่น้ำท่าคาเฟ่นั่นเองค่ะโหเป็นไงบ้างบรรยากาศ
เฟ่ค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะพี่ตวงมองไปด้านนั้นคือแบบ
โอ้โหนะคะ นี่ไม่อยากบอกเลยว่าตอนนี้นะคะแบบบรรยากาศริมแม่น้ำ
วิวแบบ สุดค่ะ
ริมแม่น้ำครับ
เลยนะคะคือเครื่องดื่มนี้แบบ
ดีมาก
อืม
หลักสิบเท่านั้นเองแต่วิวตอนนี้หลักล้านมากเลูยเนาะเออ
ถ กใช่ค่ะคือบรรยากาศดีมากๆมองไปนี่คือแบบเย็นสบายอ่า
ใช่ค่ะอืม
ที่สำคัญเลยนะครับคุณผู้ชมจากที่เรานั่งกันอยู่ตรง
ค่ะ
ตรง
อ่าฮะ
นี้นะครับ
นี้เนาะ
ค่ะ
ทางด้านนี้เราสามารถเห็นประภาคารของวัดนิเวศด้วยนะ
อืม ค่ะ อ๋อ
อ๋อนู่นด้านนู้นเลย
ครับ แล้วอีกมุมนึงด้านซ้ายมือของเรา
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยครับแบบได้ความแบบฟิลสดชื่นของ
โอ้โห บรรยากาศสุดค่ะ สุดม
สุดมาก
แม่น้ำ
ากใช่ค่ะ
เนาะโอ้ อะ
ร้านนี้นะคะถึงแม้ว่ายังเปิดมาได้ไม่นานแต่บอกเลยว่าเป็นที่นิยมมากๆของนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็น
อือหือ ค่ะ อ๋อ
คนไทยหรือต่างชาติเขาแอบกระซิบมาด้วยบอกว่า
อ๋อ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะที่มาร้านนี้เป็นคนต่างชาติค่ะพี่ตวง
อ๋อแต่ไม่แปลกใจนะเพราะบรรยากาศดีมากจริงๆเนาะเออ
อ้าวใช่แล้วนะคะราคาก็เบาๆแบบนี้นะคะแต่ว่ารสชาตินี่บอกเลยว่ากลมกล่อมทุกเมนูเลย
อืม
อืมสุดยอดเลยค่ะกับที่นี่เลยนะอืม
ใช่ครับ ร้านนี้ เปิดหกโมงเช้านะครับแล้วก็ปิดหกโมงเย็น
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็
อืม
เต็มวันเลย
อยู่ทุกวันจันทร์นะครับผม
โอ้โหคือต้องบอกว่าใครอยากมาตอนไหนนี่มาเติมความสดชื่นกันได้เลยนะคะแล้วเขามีนะคะเป็นกาแฟหรือว่าเครื่องดื่ม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
signature ด้วยนี่นะวันนี้แอบสั่งมา
อ่าสิ่งนี
เออแอบสั่งมานะคะอันนี้ที่ที่ที่ตวงสั่งคือเป็นกาแฟสับปะรดค่ะแต่เห็นเขาบอกว่าที่มาแบบ
้ อ่า เฮ้ย
แบบฮอตฮิตนิยมเลยนะแบบ
กาแฟสับปะรด
อืม
สูสีกันเลยมีกาแฟส้มกับกาแฟสับปะรดตัวนี้อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาแบบ
อ๋อเอ้ยยังไม่เคยทานเลย
มา
ชิมความสดชื่นกันดีกว่าเนอะเมื่อกี้เห็นบอกร้อนๆกันเนอะ
ได้ ร้อน
ร้อนครับ
อ่ะมาค่ะเชียร์ค่
ค่ะใช่ ใช่เชียร์ค่
เชียร์ครับผม
ะ
ะ
ครับผมพี่ต่ายพี่ตวงครับจากที่
อืม
ค่ะ
ไปน้ำท่าคาเฟ่มา
อ่
ค่ะ
พี่ต่ายพี่ตวงชอบอะไรในน้ำท่าคาเฟ่บ้างครับ
า อื
อ๋อถ้าสำหรับพี่ต่อตวงเลยนะ
ม อ่า
ครับผม
ที่ชอบมากที่สุดเป็นเครื่องดื่มแน่นอนค่ะเพราะ
เอออร่อย
อ๋อ
ว่าที่นั่นโอ้โหเขามีแบบเครื่องดื่มที่เป็น
อร่อย
signature ที่ต้องลองหลายอย่างเลยนะคะโดยเฉพาะกาแฟ
ค่ะ อ๋อที่พี่ตวงทานอ่
ที่แบบ ใช่เขาบอกจริงๆเขาบอกว่าจริง
ใช่ครับ
า
ๆแล้วตัว signature เนี่ยมีเป็นกาแฟส้มกับกาแฟสับปะรดแต่ที่พี่ตวง
อ่า
อ๋อ
เลือกเนี่ยคือเป็นกาแฟสับปะรดคือมันให้ความแบบว่ากลมกล่อมก็สดชื่นมากๆเลย
เออมันมีความสับปะรดเข้ามาเนาะเปรี้ยวๆ
ใช่มีแบบ
คือแบบได้
นิดๆ
เปรี้ยวๆนิด
กลิ่นของ
อะไรอย่างเงี้ย
นึง
สับปะรดใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ คือแบบทางเขาเรียกว่าอะไรนะคือก่อนดื่ม
อืม
ตอนดื่มหลังดื่มนี่คือแบบสดชื่นมากเลย
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับใครที่แบบอาจจะไม่ไม่ทานชากาแฟเขา
อ๋อ
ค่ะ
ก็มีเหมือนที่น้องต่ายสั่ง
อ่าอัญชันนมสดสวยๆ
อันนั้น อ่า สวยๆหวานๆแบบนี้
สวยๆฟ้าฟ้าขาว
อืม
นะคะ
ขาว
ใช
เออเออใช่ต้องบ่อกว่านะคะเครื่องดื่ม
ถ่ายรูปสวยมากบอกเลย
ของเขาถ่ายรูปสวยมากใครที่เป็นสายแบบว่า
จริงทุกเมนู คาเฟ่
อินสตาแก
เออ
เฟซบุ๊กชอบลงรูปนะ
อืม
ต้อง
ต้อง
ใช่ครับ
มาต้องมาต้องมาค่ะ
มานะคะแล้วก็แบบนะกับบรรยากาศใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม
อืมส่งมาแบบนี้ชอบบรรยากาศเหมือนกันใช่ไหมคะคือ
ใช่ไหม เออ
จะบอกว่าต่ายถูกใจกับบรรยากาศมากๆนะคะบอกเลยว่าแบบมันแบบนั่งชิลจิบกาแฟเครื่องดื่มแล้วมันมองแบบเห็นแม่น้ำอะไรเห็น
ค่ะ อืม เนาะ ใช
ใช่ค่รับ
แบบ
เห็นแบบต้นไม้สบายสบายมาก
สบายใจถ่ายรูปลงโซเชียลรับรองว่า
อ๋ออย่าง
ถูก
คนต้องแบบตื่นเต้นเลย
ที่บอก
สวยทุกมุม
ใช่ไหมครับที่บอกว่าราคาหลักสิบ
ใช่
อ่าวิวหลักล้าน
ค่ะแต่ว่าเครื่องดื่มหลักสิบแต่วิวนี่โหหลักล้านหลักสิบูล้าน
ใช่ค่ะ ถ ก
ใช่ครับ
ร้อยล้านเลยนะคะสบาย่มาก
ใช ใช่
ใช่ครับ
อืม
แล้วนะคะ
ค่ะ
อ่าก็เรียกได้ว่าเมื่อกี้ไปจิบกาแฟไปดื่มให้กระหายหายร้อนกันแล้ว
ค่ะ นะ ค่ะ
ใช่ครับ
ขอเปลี่ยนมูดกันบ้างค่ะตอนนี้นะคะต่อตายก็พามาอยู่ที่วัดชุมพลนิกายารามราชวรวิหารค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับผม
และวัดนี้นะคะ
ค่ะ
จะบอกว่าเป็นวัดที่มีประวัติที่แบบน่าสนใจมากพี่ตวงคือถึงพามาที่นี่ค่ะเดี๋ยวต่ายจะพาไปชมกันนะคะว่าวัดเนี้ยน่าสนใจยังไงบ้างค่
อืมอืม ค่ะ
ได้ครับผม
ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ พี่ตอตวงคะและน้องตอตะวันคะรู้ไหมคะว่าที่แห่งนี้นะมีประวัติที่มาด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะที่นี่เรียกว่าบางนางอิน
อ๋อ
อืม
อ่าแล้วก็มีการเรียกแบบเสียงเพี้ยนกันไปเรื่อยๆจนมา
ครับผม
ค่ะ
เป็นบางปะอินค่ะจนทุกวันนี้เลย
อ๋อ
อ่า
บางปะอินบางนางอิน
ใช่แล้ว ถูกค่ะก็เพี้ยนไปมาก็เป็น
บางนางอินบางปะอิน
ถูกก็เป็นบางปะอินไปอะไรอย่างเงี้ยใช
บางปะอินบางนางอินเออ
อ๋อ
่
วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้นะคะถึงวิถีชุมชนค่ะทั้งผู้คนเนอะแล้วก็วัฒนธรร่มต่างๆมากมายเลยต้องบอกว่าโอ้โหสนุกมากๆ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ใช่แล้ว
สนุกจริงๆครับ
เลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะน้องต่ายกับน้องตะวันวันนี้รู้สึกยังไงกันบ้างคะ
จะบอกว่าอิ่มเอมมากได้เหมือนเห็นอีกมุมหนึ่งนะคะของวัฒนธรรมไทยด้วยวิถีชีวิตนะคะของชาวอยุธยาที่นี่ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม อืม เนอะ ค่ะ
อิ่มเอมทั้งได้แบบไหว้พระขอพ่
นี อืมค่ะ
รอาแล้วก็ได้ทานด้วยเรียกได้ว่าอิ่มหนำค่ะพี่ตวงวันนี้
จ้า สายบุญคือครบเนอะทั้งแบบ
ใช่ ใช
ใช่ครับ
่
อิ่มท้องอิ่มใจอิ่มบุญแบบมีความสุขไปหมดเลย่
ถูก ใช
อ่ะน้องตะวันบ้างดีกว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ก็ตามสโลแกนเลยครับที่บอกว่าอิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มใจอิ่มบุญเอ
อิ่มบุญอิ่มท้อง
อค่ะ
โอ้โฮครบ
ครบเลยนะคะถ้าใครอยากจะมาลองนะคะกับการท่องเที่ยวในวิถีชุมชนแบบนี้นะคะ
ครบ
ๆใช่ค่ะ
ก็มากันได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับที่นี่ค่ะที่อำเภอบางปะอินนะคะชุมชนบ้านเลนยินดี
อาค่ะ
บ้านเลน
ต้อนรับแน่นอนนะคะมีจริงๆแล้วมีอีกหลายอย่างนะที่น่าสนใจก็ต้องลองมาพิสูจน์กันเลยค่ะ
ค่ะ ใช่มีหลายที่เลย ใช่ค่ะ
อ่ะตอนนี้นะคะให้ทั้งน้องต่ายน้องตะวันฝากผลงานกันนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะต่ายก็ขอฝากผลงานนะคะ
อืม
My Boy The Series วุ่นนักรัก่ซะเลยนะคะติดตามได้นะคะเร็วๆนี้ไปดูว่าต่ายจะเล่นเป็นบทบาทอะไรอา
นี ค่ะ อืมสวยๆแบบนี้นะเดาไม่ยาก
ถูกค่ะ
อันละนั่นแหละ
<laughs> ฝากติดตามด้ ด้วยนะคะ
อ่ะน้องตะวันดีกว่าค่ะ
ครับผมผมก็ขอฝากผลงานนะครับ My Boy The Series วุ่นนักรักซะเลยนะครับผม
นี่ค่ะหล่อๆแบบนี้
อย่าลืมติดตาม ผลงานกันด้วยนะ
เนาะอ่ะค่ะไม่แหมโอ้โหหล่อๆแบบนี้นะคะไม่ต้องเดาเลยค่ะว่าจะแสดงเป็นอะไรนะคะแต่อย่าง
ใช่แล้ว
นะคะพี่ต่ายของเราอาจจะยากหน่อยก็ต้องเดานิดนึงนะคะ
น้องค่ะน้องน้อง
เอาเป็นว่านะคะฝากติดตามผลงานของทางน้องต่ายแล้วก็น้องตะวันกันด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะฝากด้วยค่ะ
ค่ะถึงตอนนี้นะคะถ้าใครนะคะยังติดใจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนแบบนี้นะคะมาเรียนรู้ถึงรากเหง้าของความเป็นคนไทยประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรานะคะก็มากันได้เลยนะคะที่อำเภอบางปะอินชุมชนบ้านเลนค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะรายการทริปเดียว
ทริปเดียว
เดียวเที่ยวผ่านจ้า
เที่ยวผ่านจอ ก็ต้องลาทุกท่านไปแล้วนะคะก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะกลับมาพบกันใหม่ได้ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ะ
ครับกับผม นายกเทศมนตรีตำบลบางปะอินนะครับก็มีความยินดีที่จะเชิญชวนนะครับประชาชนทุกท่านนะครับมาเที่ยวนะครับบางปะอินซึ่งบางปะอินนี่มีโบราณสถานนะครับและมีสถานที่เที่ยวเนี่ยมากมายนะครับอย่างเช่นพระราชวังบางปะอินนะครับวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับแล้วก็มีวัดชุมพลนิกายาราม ก็มีพิพิธภัณฑ์นะครับที่เป็นสถานที่ที่เรากำลังดำเนินการนะครับที่จะที่จะต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีตลาดเก่าแก่นะครับซึ่งเป็นตลาดเก่าที่มีประชาชนนะครับในพื้นที่ได้นำสินค้านะครับมาขายนะครับอย่างมากมายซึ่งเป็นตลาดที่ สำคัญแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยนะครับได้มาเที่ยวมาชมนะครับที่บางปะอินนะครับครับก็ขอเชิญชวนนะครับ